สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโบในเรื่อง การเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถ เขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินได้ ก่อนที่คุณครูโบจะพานักเรียนไปเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน คุณครูโบจะพาเด็กๆนะคะ มาดูส่วนประกอบของจำนวนคละก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะจำนวนคละจะมีทั้งเศษส่วนและจำนวนนับอยู่ด้วยกันนะคะ จำนวนนับจะอยู่ข้างหน้า ตัวเศษจะอยู่ข้างบนนะคะ และตัวส่วนอยู่ข้างล่างค่ะ ในเมื่อนักเรียนรู้แล้ว เราก็จะไปดูการเขียนจำนวนคละกันเลยนะคะ การเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน สามารถทำได้โดยนำจำนวนนับคูณด้วยตัวส่วน บวกด้วยตัวเศษ และมีตัวส่วนคงเดิมนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างไปพร้อมกับคุณครูโบเลยนะคะ ตัวอย่างในที่นี้คุณครูได้ใช้สีที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้เราได้จดจำได้ง่ายขึ้นนะคะ 2 เศษ5ส่วน4นะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินได้โดยนำ2ค่ะมาคูณกับ4นะคะ แล้วก็บวกด้วย5นะคะ2คูณ4เท่ากับ8นะคะ8บวก5เท่ากับ13นะคะ เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้คือเศษ13ส่วน4ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะมีตัวส่วนคงเดิมนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ คุณครูโบอยากให้เด็กๆมาช่วยคุณครูโบเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะ การเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ โจทย์ข้อนี้คือ1เศษ2ส่วน5เราก็จะนำอะไรคะ จำนวนนับคูณด้วยตัวส่วนใช่ไหมคะ นั่นก็คือ นำ1มาคูณกับ5นะคะ และบวกด้วยตัวเศษนั่นก็คือ2นะคะ เราก็จะได้1คูณ5เท่ากับ5นะคะ บวกด้วย2ก็จะเท่ากับ7ค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวส่วน ยังคงเดิมนั่นก็คือ5คำตอบในข้อนี้เราก็จะได้เท่ากับเศษ7ส่วน5ค่ะ ก่อนจบคลิปคุณครูโบมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยลองทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ